ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง
มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ bar mm ด้านล่างตรงนี้ มันย่อมาจาก Money Management
สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผม ชัยยศ ศิวางกูรครับ
ก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัสเช่นเดิมนะครับพี่กัส
ครับผม <chuckles>
อ่าก็ต้องบอกว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังดูโอ้สดใส
ครับผม สดใสครับผม
อ่าใช้คำว่าสดใสเพราะคือเราก็ทำ New High
ถูกต้อง
ได้อีกแล้วเออมีไปแตะเอ่อ
อา
หนึ่งพันห้าร้อย
พันห้าใช่นะ
จุดแล้วด้วย
เป็นตัวเลขที่ทุกคนก็อยากเห็นอะเนาะ
เออ
อาครับผม
ใช่นะครับแล้วก็เป็นเชิงแบบเขาเรียกแนวต้านแนวต้านเชิงจิตวิทยาเออนี่ถ้าแบบขึ้นไปยืนได้นี่โอ้โห
จิตวิทยาใช่ครับ โอ้โฮ นะ ความมั่นใจนักลงทุนจะยิ่งเพิ่มขึ้นอีก <chuckles>
เออ นะครับแต่ก็อย่างที่เราเอ่อแจ้งไว้ในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ครับ
คือดัชนีเราเนี่ยมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันถูกขับดันถูกขับเคลื่อนด้วย
อา
หุ้นแค่เหมือนไม่กี่ตัวนะพี่
<chuckles> ประมาณ สี่ ตัว <chuckles>
เออ สี่ห้า ตัวมีกัฟมีอินทัชแอดวานซ์
อา อา
เอ่อมีอะไรเดลต้าเอ่อ
เดลต้า ครับ
เค ที บี อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เออหลายท่านก็อาจจะบอกเอ๊ะไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าหุ้นในพอร์ตเรานี้เออทำ
ครับ <chuckles>
new high ตามดัชนีด้วย
พันห้า จริงหรือเปล่า ทำไมบอร์ดฉันยังแดง <laughs>
เอออะไรอย่างนั้นนะครับอ่ะก็อันนี้ก็เป็นเอ่อสถานการณ์การลงทุนแล้วกันแล้วก็ปัจจัยหลักในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็น
อืม ครับผม
positive surprise มากๆใช่ไหมครับพี่กัสเรื่องกนง.โอ้โห
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลย
อ่ะพี่กัสช่วย wrap up ดีกว่าอืม
อา ก็ต้องบอกว่า จริงต้องบอกว่าทุก เฮาส์ เลยมองตรงกันเกือบหมดเลยว่าน่าจะคงดอกเบี้ยใช่
อืม คงดอกเบี้ย อ่าครับ
นะ ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ครับ
อืม
กนง. ลดดอกเบี้ย
ครับ
นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ตรงนี้มันก็มีแรงเก็งกำไรพวกชุดหุ้นที่ได้ประโยชน์
ครับอืม
นะซึ่งถ้านักลงทุนได้ติดตามจริงวันนั้นน่ะ วันพุธเนี่ยนะฮะ ก็ไฟแนนซ์นี่บางตัววิ่งกัน
อืม
สิบ
โอ้โห
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี คือวิ่งแรงมากนะฮะแล้วก็อสังหา
ใช่ร้อนแรงมากอืม ครับ ใช่
อ่า แล้วก็โรงไฟฟ้า
เออ
อ่าก็เป็นชุดหุ้นที่
ถูกต้อง
ที่ได้ประโยชน์แหละอ่านะฮะ
ได้ประโยชน์ ครับอืม
ส่วนฝั่งที่เสียประโยชน์ก็จะเป็นกลุ่มธนาคาร
อาใช่
อ่า ที่อาจจะมองว่าเรื่องของ นิม อาจจะลดลงนู่นนี่นั่น อ่ะแต่ว่าก็ลงมาเบาๆ
อืมๆ
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ทรุดตัวลงไปแรง รุนแรงมากนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตัวนี้แหละนะฮะ
อืมถูกต้อง
ตัวการลดดอกเบี้ยของกนง.เนี่ยช่วยให้ เซนติเมนต์ ตลาดเนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ
ใช่ อาก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายทางด้านการเงินที่มาเอ่อ support ในสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะ
ถูกต้อง
เอ่อโดยเฉพาะตัวหุ้นนั่นเองนะครับอืม
คือจริงๆต้องบอกว่าจะ support สินทรัพย์เสี่ยงหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าผมคิดว่าแบงก์ชาติอาจจะ
อืม
มองกว้างกว่านั้นนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันเริ่ม
อืมครับ อืม
เริ่ม เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับ
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเริ่มมีการแจกเงินให้กับพวกกลุ่มเปราะบาง
อืม
นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะว่าจี
อืม
ดี พี บ้านเราเนี่ยจะ pick up ขึ้น
อา
อ่ะ ทีนี้
นะครับ อืม
นโยบายการ ไอตัวนั้นน่ะเป็นนโยบายการคลังนะ
อืม
ทีนี้แบงก์ชาติก็เอานโยบายการเงินเข้ามาช่วยหนุนเข้าไปอ่าลดดอกเบี้ยทำให้กำลังซื้อหรือว่าภาระการจ่ายหนี้ของ
เออ ใช่อืม อืม
ของลูกหนี้ต่างๆเนี่ย
ครับ
ลดลง
อืม
อ่า นะฮะ มันก็เลยทำให้เป็นสอง สองพลังอะนะครับ
ใช่
ฝั่งรัฐบาล อ่า กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินนะฮะ
อืม อืม
ให้กับกลุ่มเปราะบางอ่านะฮะ
ใช่เพิ่มกำลังซื้ออาครับอืม
เพิ่มกำลังซื้อ นะครับฝั่งที่เป็นนโยบายการเงินลดดอกเบี้ยนะฮะ
เออ ลดค่าใช้จ่ายโอ้โฮ
ลดค่าใช้จ่าย
นะครับ ทั้งเพิ่มกำลังซื้อ ลด ลดค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นสองเด้งเลย
ถูกต้อง อ่า นะฮะ
อา
แน่นอนนะฮะ ก็อันนั้นมันก็ทำให้ในส่วนของพวกการลงทุนนะฮะ
ครับ
ตอบรับในเชิงบวกนั่นเอง
เออ แล้วพูดถึงภาคธุรกิจ โดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนเนี่ย เขาก็มีต้นทุนทางด้านการเงินที่ลดลง
อาถูกต้อง ลดลง ถูกต้องครับ
เออเพราะต้องบอกว่า ใช้คำว่าอาจจะส่วนใหญ่อะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อา
คือขับเคลื่อนธุรกิจกันด้วยเงินกู้อยู่แล้ว
เงินกู้ ถูกต้อง
อาโดยเฉพาะ เอ่อ สถาบันธนะ เอ่อ สถาบันทางด้านการเงิน ก็คือธนาคารเนี่ยแหละ
อา ครับ
ก็ต้องไปกู้ธนาคาร แล้วก็เอามารันธุรกิจกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ใช่
Trend ที่เป็นดอกเบี้ยขาลงเนี่ย เออ ตลาดหุ้นหรือบริษัทจดทะเบียนก็เป็นไปได้ที่จะมีผลประกอบการที่มันดีขึ้น
ที่ดีขึ้น ใช่ครับ
อาก็เลยไปสะท้อนถึง เอ่อ ตัวดัชนี ตัวราคาหุ้น อะไรพวกอย่างนั้น
อา ใช่ครับถูกต้อง
นะครับ อันนี้เราร้อยเรียงให้เข้าใจมากขึ้นแล้วกันเพราะภาพ
ครับผม
เอ่อ แมคโครของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมัน <tsk> เขาเรียกว่ามัน มันสอดคล้องกันเอ่อ
อาครับ
นะครับ กับตัวราคาของ เอ่อ ตลาดหุ้นด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นสัปดาห์หน้าครับพี่กัต
ครับผม
เออ มีปัจจัยอะไรไหมครับ
ก็ คือสัปดาห์หน้าเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของพวกตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย ต้องบอกว่าน้อยลง
อืม
อ่าน้อยลงนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องโฟกัสมากขึ้น คือเรื่องของการประกาศงบแล้ว
ใช่
อา
เออมีกลุ่มธนาคารบางตัวออกมาแล้วเนาะเออ Tisco บี
ประกาศงบมาแล้วใช่อย่างเช่น Tisco บี
บีแอลเออครับ
บี แอลแล้วก็ล่าสุดทหารไทย
อา ครับ
ต้องบอกว่า สาม ตัวเนี้ยออกมาถือว่าใช้ได้หมดเลยนะ
อืม
ไม่ได้แย่เลย
เออก็ก็ in line
ใช่
เออ นะครับ
นะครับ ก็ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องโฟกัสนิดหนึ่งคือเรื่องของ เอ็น พี แอล
ใช่อืม
อาแค่นั้นเอง
ครับ เข้าใจว่าอย่าง เอ่อ แบงก์ใหญ่ที่ประกาศออกมา บี บี แอล เนี่ย จริงๆตัว เอ่อ bottom line หรือตัว earning เนี่ย ดีกว่าคาดการณ์นะเออ
ดีใช่ดี
ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่าคาดนะครับ
ครับ
แต่ตัวที่มัน pressure ก็คือ เอ็นพี
เอ็น พีแอล
แอลเออจากสามจุดสอง
ถูกต้องครับ
ขึ้นไป สามจุดสี่
ใช่
เออ อันนี้ก็ต้องไปดูไส้ในกันอย่างละเอียดแล้วว่า
ครับ
เฮ้ย มันมีความเสี่ยงในลูกหนี้ เอ่อ ทั้ง stage สอง stage สาม ที่มันไหลลงมา
ถูกต้องครับ
ด้วยหรือเปล่าอะไรพวกนั้น
อาครับผมแล้วก็หลังจากกลุ่มแบงก์หน้าสัปดาห์หน้าต้องบอกว่ามาเป็นชุดแน่ๆ
นะครับ อืม อา
อา ก็จะเข้าสู่ Real Sector แล้วนะอย่างก็กลุ่ม
อา
อ่า ที่จะประกาศตามมาก็จะเป็นพวกพลังงาน
ครับ
ส่วนใหญ่นะ พลังงาน ไอ ซี ที
อืม
นะพวกนี้จะตามมานะครับ
ครับ อะ อันนี้ก็ติดตามกันได้ แล้วก็แน่นอน เอ่อ Research Paper หรือข้อมูลจากเอ่อช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยโอ้โหเราติดตามให้อย่าง ใกล้ชิด
อา
เออแล้วก็โอ้โหอันนี้เราขึ้นชื่อลือชานะตอนนี้มากครับพี่กัสเรื่องของการ cover ตัวหุ้นโอ้โหเรามีข้อมูลหุ้น
อา ครับผมใช่
เขาเรียกครบครัน
ครบ
เออจริงๆไม่ไม่ไม่เฉพาะรายตัวนะพี่
เยอะครับเยอะ <chuckles> อา
ภาพแมคโครเนี่ยอย่างกนง.ประกาศลดดอกเบี้ยโอ้โหแป๊บเดียวมี
อาครับผม
Research Paper ออกมาแล้ว
มี research แล้วถูกต้องครับ
มาแนะนำอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เป็นลูกค้ากับหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยต้องบอกว่า ตกเทรนด์ อ่าตกเทรนด์นะครับยังไงก็มาเปิดบัญชีเอ่อเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
<laughs> ถูกต้องครับ
รับบทวิเคราะห์แล้วก็ใช้งานแพลตฟอร์มออนไลน์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยครบครันมากๆนะครับง่ายๆเลยครับก็
ใช่
สแกนตามหน้าจอนะครับหรือคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับหรือ search Google ก็ได้ว่าเปิดบัญชีหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับแล้วก็
อืม
process ตามขั้นตอนเข้ามาสะดวกรวดเร็วแป๊บเดียวก็สามารถลงทุนกับเราได้เลย
ใช่ครับแล้วก็แนะนำให้ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชัน
นะครับ อืม
Krungsri Stock Expert ของเรา
อ่าซึ่งอืม
นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้มัน All in one น่ะอืม <chuckles>
ถูกต้องนะครับก็เป็นเหมือน one stop service ให้กับท่านเลยนะครับไม่ว่าจะดูบทวิเคราะห์ดูข้อมูลเอ่อเทรดในนี้ก็ยังได้
ใช่ ครับ ได้ สแกนหุ้นก็ได้
เออ ใช่แล้วเออ
นะครับ จะถอนฝากเงินได้โอ้เรียกว่า
ทำในนี้ได้เลย
นะครับ
ครบครันมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างเอ่อคอนเทนต์ของเราในวันนี้ครับพี่ครับเออเราก็ยังอยู่ใน
<chuckles> ครบจริงๆครับผม
part ของการสแกนหุ้นหรือทำ stock screening
ครับผม
อ่าซึ่งวันนี้คือลูกค้าหลายท่านก็ถามมาว่าแบบโอ้โหตลาดมัน ขึ้นไปเนี่ย test เออ
พันห้า แล้ว <chuckles>
ขึ้นไป พันห้าร้อย แล้วเนี่ย จะหาหุ้นกันยังไง
อา จะเหลือหุ้นที่จะช็อปปิงได้ไหม <laughs>
เออ ใช่เออเพราะถ้าให้เราเขาเรียกว่าอะไรอะแนะนำในหุ้นที่มันโอ้โหลอยๆไปแล้วนี่มันก็
โอ้มันก็เสียวเนาะอืมใช่
ใช่มันก็ดูมีความเสี่ยงนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธีมวันนี้เราจะมาหาหุ้นที่เรียกว่า
ใช่ครับ
laggard แล้วกัน
Laggard ถูกต้อง
เออ เราจะใช้เงื่อนไขอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาติดตามกัน
เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม
อ่ะโอเคนะครับก็แน่นอนเราอยู่กับตัวแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยทั้ง iOS แล้วก็
ครับผม
Android
ครับ
นะครับแล้วก็ล็อกอินเนี่ยใช้ username password ชุดเดียวกับที่ท่านใช้ในระบบเทรดใช้ในหน้าเว็บไซต์คือของเราเป็น Single Sign On ใช้ชุดเดียวแล้วก็ใช้งานได้เลย
ครับ อืม
นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นหน้าแรกอ่าเมื่อล็อกอินเข้ามาก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับอ่าช่วงนี้เขียวสดใส
เขียวสดใสครับ
แตกต่างกับ สองสาม เดือนที่ผ่านมา
<laughs>
<laughs> เพราะคือวันที่เราอัดรายการเนี่ยเปิดมาโอ้โหแดงแทบจะ
แดงทุกที <laughs>
เออแต่ช่วงนี้เปิดมาเนี่ยเออเขียวเกือบทุกครั้งเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็
อานะ
เข้าไปในเมนเมนูนี่ครับเป็นขีดสามขีดมุมบนซ้ายเนี่ยนะครับเอานิ้วกดเข้าไปก็จะ expand หรือขยายตัว เมนูออกมาให้นะครับแล้วก็เวลาเราจะใช้ เมนูในการสแกนนะครับก็เลือกไปที่เนี่ยครับ Radar Builder นะครับเอานิ้วแตะเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอานิ้วแตะที่เมนูย่อยอ่าตัวนี้ add a new radar นะครับอ่ะจากนั้นก็จะมี criteria หรือเงื่อนไขในการลงทุนเอ่อเงื่อนไขในการสแกน
อา สแกน
เออต่างๆนี้เยอะแยะมากมายโชว์ขึ้นมาให้นะครับทีนี้อ่ะอย่างวันนี้นะครับเอ่อที่เราบอกเป็นธีม Laggard play แล้วกันเออเราจะกรองเริ่มต้นด้วยที่อะไรนะครับเออเริ่มต้นที่อะไรดีครับพี่
อืมครับผม ก็ ก็แน่นอนตอนนี้เป็น
อืม
เม็ดเงินของกองทุนวายุภักษ์เนี่ย ยังยังเป็นตัว
อืม ขับเคลื่อนอ่าครับ
ตัวหลักแหละเออ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะ ตัวแรกก็คงต้องไม่หนีจาก เซ็ตร้อย นี่แหละ
ใช่อ่า
เซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบ มันต้องอยู่ในชุดนี้แหละอา
ใช่
นะฮะ
นะครับก็เป็นหุ้น Big Cap อ่าแล้วก็ที่มีสภาพคล่องที่คัดกรองมาตามเงื่อนไขของตลาดหลักทรัพย์แล้วล่ะเออไม่
อืม อาครับผม
เซ็ต ห้าสิบ ก็เซ็ตร้อยแต่อันนี้เพื่อให้เอ่อหุ้นมันเยอะขึ้นเนี่ย
อา ชุดหุ้นเยอะหน่อยอาก็เป็นเซ็ตร้อย
เออเราก็เลือกเป็นเซ็ตร้อยเพราะอย่างที่พี่กัสบอกเลยไม่ว่าจะสถาบันในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาเอ่อเลือกที่จะซื้อเขาต้องหาตัวที่เป็น
ครับผม ครับ
Big Cap หน่อยมีสภาพคล่องอะไรพวกอย่างนั้นด้วยนะครับอ่ะเราเลือกมาก่อนเลย
ครับใช่ อันนี้ก็ ครับเงื่อนไขแรกของเรา
อ่าเซ็ตร้อยเงื่อนไขแรกอ่าร้อยตัวนะครับ
ร้อยตัว
อ่ะจากนั้นนะครับเราเลือกกลับมาที่เมนู sub menu Radar ตัวนี้
ครับผม
นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอ่ออีกเงื่อนไขหนึ่งที่เรามองว่าเป็นก็เงื่อนไขสำคัญเหมือนกันก็คือแรงซื้อเออจากต่างชาติอ่าอันนี้เราใช้บ่อยเหมือนกันเนี่ยครับ
อา ถูกต้องครับ ครับผม อาใช่
คือ เอ็น วี ดี อาร์ ใช่ไหมครับพี่กัสอ่า
ครับผมใช่ถูกครับ
นะครับอ่ะพอเลือกมาเสร็จแล้วเนี่ย
เราก็มาเลือกที่เป็นฝั่ง
อ่า
Buy
ฝั่ง buy ฝั่ง buy จะอยู่ข้างบนนะ
ครับผม อา
เออด้านล่างเป็นสีแดงนี่เป็นฝั่ง sell นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่เราเลือกก็คือ
ครับ
หนึ่ง เอ็ม Top ร้อย เอ็น วี ดี อาร์ Net Buy หนึ่ง เอ็ม ก็คือหนึ่ง month
หนึ่ง เดือน
อ่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไอตัวหุ้นที่จะอยู่ใน criteria ของเราเนี่ยต้องติดเอ่อ net buy เป็น top ร้อย net buy
ครับผม
เออนะครับ
จริง ๆ ต้อง ต้องเรียนนักลงทุนนะว่า ไอ้ Top ร้อย ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่
อืม
Top ตัว เซ็ตร้อย ก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะซื้อตัวนู้น ตัวนี้ ตัวนั้นได้อา
ใช่เออ
นะครับ เพราะนั้นมันก็
แต่ต้องบอกว่าอืม
เป็นการลดจำนวนหุ้นที่ฝรั่งไม่สนใจอะอาออกไปนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่าถูกต้องอาจจะไม่ได้อยู่อยู่นอกเซ็ตร้อยก็ก็อาจจะมี
ก็ติดเข้ามาได้นะครับใช่
อ่าก็ติดเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเนี่ยลดไปเออนะครับอ่ะเราลองเลือกดูนะครับก็
ลด จาก ร้อย นะครับ
อ่าจากหนึ่งร้อยตัว
เหลือ ห้าสิบแปดโอ้หายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่าเหลือห้าสิบแปด เออแต่ก็เขาเรียกว่าตัวตัวนำตลาดเนี่ยโอ้โหอยู่กันครบเลยนะครับกับ
โอ้โฮ
เค ที บี Advance อะไรพวกนี้นะครับเอออาจจะขาดเดลต้าไปตัว <laughs> อ่ะโอเคเนี่ยครับเราได้มาห้าสิบแปดตัวหุ้นแล้วเอ่อ
ครับ Delta <chuckles> ครับผม
ทวนความหมายก็คืออ่ะเป็นหุ้นที่อยู่ใน target ของทั้งสถาบันกับ
ครับ
เอ่อในประเทศกับต่างประเทศแล้วก็อันเนี้ยชัดๆเลยมีแรงซื้อใน
อา
เอ็น วี ดี อาร์ ก็คือจากต่างชาติเนี่ยแหละเข้ามาด้วยเอออันเนี้ยก็เป็นตัว
ครับ ด้วย
support ว่าเฮ้ยมันมีแรงซื้อเข้ามานะ
ใช่ครับ
อ่ะแต่อีกตัวหนึ่งอีกเงื่อนไขหนึ่งซึ่งจะสะท้อนว่ามันยัง laggard อยู่
อืม
เออเราใช้เป็นอะไรเดียว
ต้องบอกว่าเป็นเงื่อนไขที่นักลงทุนอาจจะงง ๆ ว่า เอ๊ะไอ้อย่างนี้ก็ใช้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่า อ่าครับอืม
<laughs>
เออ อาจจะมองยากนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังเสริมไปแล้วกัน
อา อามันมันมัน มันต้องมีเสริม อา นะครับ
อ่านะครับ มันก็มีเหตุและผลที่ support อันนี้ที่เราเลือกมาเนี่ย
ครับผม
เราเลือกเป็นใช้เป็นราคายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
เออนะครับ
ส่วนใหญ่จะ ยยืนเหนือหมดเลยนะครับอา
อืมใช่ นะครับ อ่ะ เราเลือกเป็น crossover นะครับ แล้วก็ เอ่อ เงื่อนไขที่เราจะเลือกก็คือเป็นราคา เอ่อ เอ่อ ตัดลง
ต่ำ ต่ำอาต่ำต่ำกว่าเส้น
เอ่อต่ำกว่า เอ่อเส้นค่าเฉลี่ย สิบวัน
อา
เออ คืออันเนี้ยมันมัน
ซึ่งตรงนี้
มันจะสวนทางกับคนอื่นเขาเออ
<laughs> เออ นักลงทุนจะเอ๊ะ
นะครับ
ปกติจะหาหุ้นขึ้นเนี่ยมันต้อง ต้อง อ่า ราคายืนเหนือเส้น สิบ ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมวันนี้มาเอาราคาลง
ใช่เออ เออ เอาเรามอง laggard ไงพี่
อา
เออ อ่ะ แต่เดี๋ยวเรามีเสริมให้เออคือมันต้องมันต้องเจาะ
อา เดี๋ยวดูนะครับใจเย็นๆอาอันนี้อาจจะงง
detail เข้าไปด้วย นะครับ
ๆ นิดหนึ่ง เดี๋ยวอธิบายให้
อืม
อาเดี๋ยวลองดูชุด
เอออาจจะดูย้อนแย้งนิดนึง อ่ะเรามาดูชุดตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ อาดูชุดก่อน
ก็คือตัวที่ เอ่อ ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันอยู่เนี่ยเออ
ครับผม
มีตัวไหนบ้างจาก ห้าสิบแปด ตัวชุดหุ้นที่เรากองไว้แล้วเนี่ย
อืม
อ่ะ นะครับ เพิ่มค่าเฉลี่ยหรือเงื่อนไขตัวนี้เข้าไป อ่ะ จะเหลือ
อา
เจ็ดตัว
ก็เจ็ด ตัว อา ก็โอเคนะ
อ่า
ชุดประมาณนี้โอเคเลย
ใช่
ทำการบ้านง่าย
ใช่ อ่ะ ทวนอีกครั้งแล้วกัน ก็คือหุ้นทั้ง เจ็ด ตัวเนี้ย อยู่ในเซ็ตร้อย
เซ็ต ร้อย
มีแรงซื้อจากต่างชาติในรอบ หนึ่ง เดือนขึ้นมาติดอันดับ
อา
top top
อา อ ของเอ็น
เออ ของเอ็น
วี ดี อาร์
วี ดี อาร์ใช่แล้วก็ตัวราคาเนี่ยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ครับผม
อี เอ็ม เอ สิบวันอยู่
สิบวัน อา จริงต้องเรียนอย่างงี้นะครับว่า
เออ
จริง ๆ ปกติไอ้เงื่อนไขเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อืม อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าไอ้หุ้นชุด เซ็ต ร้อย เนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นอัปกันหมดแล้ว
โอ้โฮใช่เขาไปเหนือเส้น
มันขึ้นกันไปหมดแล้ว
ห้าสิบ
<chuckles>
วันไปอะไรกันหมดแล้วอืมครับ
อา นะครับเพราะฉะนั้นการที่หุ้นเรา เราจะสแกนที่เป็น Laggard เนี่ย
อืม
เราจะต้องใช้เงื่อนไขที่มันกลับด้านกัน
ครับ ใช่
ก็คือเหมือนกับว่าพอคุณขึ้นไปปั๊บเนี่ยคุณต้องมีการพักย่อลงมา
อืม อืม ใช่
อา ซึ่งเราเอาเงื่อนไขตัวเนี้ยในการพักย่อตัวเนี้ย
อา
เข้ามานั่นเอง
เออ อาจจะเป็นแบบขาย่อ
อา
อา
เป็นขาย่อเหมือนเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะ แต่ย่อลงเพื่อจะเด้งขึ้นต่อ
อืม อืม ใช่
อา เราแนว แนวคิดนะครับ แนวคิดเราคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม อา โอเค อย่างในชุดหุ้น เจ็ด ตัวเนี้ย คือเราเน้นย้ำเสมอ คือมัน โอ้โฮ ไม่ได้ลงทุนได้ทั้ง เจ็ดตัว
อา
คือมันแค่กรองให้ เอ่อ universe หรือชุดหุ้นเนี่ยมันลดลง
ครับมันไม่ใช่ว่า
นะครับ แล้วเราก็ไปเจาะเป็นรายตัว
กองเจ็ด ตัวซื้อ เจ็ด ตัวไม่ใช่ <chuckles> อย่างงั้นไม่ใช่
โอ้โฮ ซัดหมดเลย ไม่ใช่แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บแล้วซัดทันทีด้วยเออมันเป็น
อาครับผม
เขาเรียกว่าเครื่องทุ่นแรง เครื่องทุ่นเวลาให้เราไปทำการบ้านต่อ
ใช่ อืม
อย่าง เอ่อ เนี่ยในชุดเนี้ย เจ็ด ตัวเนี่ยที่เราอาจจะมองว่า เออ เข้าข่ายได้บ้างนะครับ ก็อาจจะมี สาม ตัว
อา อย่างอย่างง่าย
เออ
ๆ เลยนะ ตรงเนี้ยผมคิดว่านักลงทุนดูสแกนง่าย
ครับ
ๆ เลย อย่างใน
อืม
ในชุดเนี่ย ถ้ามองง่ายๆ ที่นี่เราบอกแล้วว่าเป็นช่วง อ่า ประกาศงบ
ครับ
นะ
อืม
กลุ่มโรงกลั่นเนี่ยน่าจะตัดออกไปก่อนได้เลยเพราะว่า
อืม อาใช่อาจยังไม่ค่อยดีอืม
ราคาน้ำมันลงมาแบบนี้เนี่ย
อืม
เรามี Stock Loss แล้ว งบไม่ดีนะ
ใช่
อาจจะตัด
เออ
เอส พี อาร์ ซีบี
เอ
เอส อาร์ ซี ออกไปก่อนได้อา
อะสองตัวอะตัดไปก่อนแล้วเออ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวตัวอื่นค่อยมาคิดต่อนะครับ
เออ ใช่
อ่าอย่าง
อืม
Land and House เนี่ยอาจจะตัดได้นะ เพราะว่า
อืม
เรื่องของ demand บ้านเนี่ย
ใช่
โอ้โฮ
เออ
ขนาดอุปโภคบริโภคใช้กินยัง
เออใช่
ยังเหนื่อยเลย
หนี้ครัวเรือนสูงแล้วก็
<laughs>
โอ้โฮ แบงก์ก็อาจจะปล่อย เอ่อ กู้สินเชื่อพวกเอ่อเอ่อ
อา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แนวโน้มคิวสามก็น่าจะไม่ดี
พวกนี้น้อยลงอืม
แต่จริงๆต้องบอกว่าตรงนี้เรามีบทวิเคราะห์อยู่แล้ว
ใช่ อืม
นะครับ Land and House นะครับ
ครับ
ก็นักลงทุนลองเข้าไปเปิดดูได้นะ
อืม
ใครเปิดไม่เป็นก็ E เอ่อ อี พี ที่แล้วเรา
อา ไปดูย้อนหลังได้เลยอ่าดูจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลย
แนะนำวิธีอ่า แนะนำวิธีการเปิด ถูกต้องครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นในเนี้ย
อานะครับ
เจ็ด ตัวเนี้ยเราตัดไปละ สาม ตัว
อืม นะครับ
Land and House เอส พี อาร์ ซี แล้วก็บีเอส
อืม
อันนี้ผมแนะนำในแบบคร่าวๆนะ
เออ
ไม่ได้หมายความว่านักลงทุนต้องตัดอย่างนี้นะฮะหมายความว่า
เออ ครับเป็นแนวคิดนะครับ
แนวคิดอ่า ว่าแบบ
เออ ยกตัวอย่างเป็นแนวคิด
เออ ใช่ ช่วงนี้งบ คิวสาม
อืม
เราก็ต้องหางบ งบที่มันดี
ใช่
อ่า นะฮะ
เออ อันนี้เหมือนทำข้อสอบเลยอะพี่ แต่ก่อนแบบ
<laughs>
ตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกก่อน <chuckles> พอไปเลือกตัวเลือกที่ใช่ มัน โอ้โฮ มันยากไง มันงง
อา
เออก็เอาตัวที่ไม่ใช่ออกก่อน
นะฮะ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นเขียนในยางลบแล้วก็โยน
<chuckles> ผมจะเขียนในมือเอาครับ <chuckles> วันนี้อาจารย์รู้เลย <chuckles> โอเค
อ๋อ เหรอ <laughs>
อา นะครับ ยกตัวอย่างหุ้น สาม ตัวแล้วกันที่เราเลือกในวันนี้
อา โอเค
เอาตัวแรก
เอาแบบอันเนี้ย ในเนี้ย
อืม
ในเนี้ย ในชุด เจ็ด ตัวเนี้ย ทีนี้บอกแล้วตัดไป
อืม
สาม นะ มีอยู่ประมาณ
อืม
สาม ตัวที่คาดการณ์ว่างบ งบน่าจะดีขึ้น นะ ก็คือ
เออ
ที ยู
ครับ
Mint แล้วก็
อืม
อิชิตัน
อา
ส่วน โออาร์ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่า ต้องบอกแบบนี้มัน
อืม ครับ
คือ demand น้ำมัน การเติมน้ำมันมันก็มีนะแต่ว่า
อืม ๆ
นั่นแหละ มันมีเรื่องของการควบคุมราคาน้ำมันขายอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะนั้นตัวนี้ก็ ถ้าถ้าใครชอบตัวนี้อาจจะต้องทำการบ้านเชิงลึกนิดนึงอ่า
อืม ใช่
นะฮะ
อานะครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับ เราลองมาดู เอ่อ ชาร์ตกันอ่า
อ่าสาม ตัวนี้นะฮะ
เอออย่างตัวแรก อ่า อิชิอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าลองดู
เออ เรามี Research Paper cover ด้วยแล้วก็
ถูกต้อง
โอ้โฮ เป็น เลือกเป็นกลุ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็น Top Top Pick
Top Pick ของกลุ่มเครื่องดื่ม
ของกลุ่มเครื่องดื่มเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยนะครับ ลองเข้าไปดูชาร์ตว่า เอ่อ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย เอ่อสิบวันอ่า
สิบวัน อ่า
เออ แต่อันนี้ขึ้นมา เมื่อกี้เห็นขึ้นมา สิบห้าจุดเก้า แล้วเริ่มมายืนเหนือแล้ว <chuckles> เออ
อ่า เริ่มยืนเหนือ อ่ะ อธิบายนิดนึงนะว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คือเนี่ย
ครับ
อย่างกี้นี้ที่ผมบอกว่าคือกราฟแบบมันขึ้นเนาะแต่ขึ้นแล้วย่อ
อืม ใช่เออ
อ่าเนี่ยนะ ทรงนี้เลยขึ้นแล้วย่อนะฮะ ลงมาต่ำกว่าเส้นสิบ
อืม ครับ
แต่วิธีการอีกนิดนึงที่อยากแนะนำให้นักลงทุนก็คือ
อืม
การย่อลงไม่ใช่มันลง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 อย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้เราไม่เอา
ใช่
นะครับ การที่จะบอกว่าเขายังเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ย ให้นักลงทุนดูตัวเลขส้มๆด้านบนเนาะ
อืม นี่
อ่า
อา อีเอ็ม เอ ห้าสิบวันเออ
ห้าสิบวันเขาจะต้องยืนตัวนี้ให้ได้ หมายความว่า
อืม
คือราคาเนี่ยหลุดเส้นสิบก็จริง
อืม ครับ
แต่ราคาเนี่ยไม่ควรหลุดตัวนี้
อา อี เอ็มเอ
อ่า
ห้าสิบ วัน
ใช่ มันถึงจะหมายความว่าทรงกราฟเนี่ยยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้น
เออ อืม
นะฮะ การย่อลงรอบนี้เป็นแค่การพักตัวชั่วคราวเพื่อที่จะดีดกลับ
อืม อา
อ่า อันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับ
อานะครับ โอเค อันนี้ก็ <tsk> อย่างอิชิเนี่ยอาจจะ เอ่อ มี fundamental ที่มัน support ด้วยเนาะ
support ด้วยถูกต้องเลย
เออ แล้วก็เนี่ยก็ใช้ trigger นะครับ ตัว เอ่อ ราคา อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันเป็นจุดในการ
ครับ
เขาเรียกว่าตัดสินใจเอ่ออะไรต่างๆต่อไปก็ได้นะครับก็
อาครับผม อืมครับผม
อย่างที่พี่กัดยกตัวอย่างนะ อันนี้มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมา
ถูกต้อง
เออ เสร็จแล้วมันย่อพัก
ย่อลงอา
โอ้ แต่มันย่อลึกเหมือนกัน
ไอ้ช่วงย่อเนี่ยอย่าเพิ่งรีบซื้อนะ
<laughs> เออ
อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ
ใช่ อ่า
อา
นะครับ แต่เนี้ยมีแท่งกลับตัวนะเออ
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วก็เนี่ยมีย่อมาอีกวันหนึ่ง แล้วก็ลองไปดูทำการบ้านกันต่อดู
อา ครับผมแต่ว่างบคิวสาม
นะครับอืม
ก็เท่าที่ อ่า พรีวิวมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
อืม อืม
อืม
นะครับ แล้วก็มีปันผลค่อนข้างสูงด้วยตรงนี้
อาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะสำหรับตัว
โอ้โห
อิชิ
อ่ะ ยังไงก็ลองไปพิจารณากันดูต่อนะครับ
ครับผมอะมาดูตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างว่า
อืม
เอ๊ะ คือ คือผมว่า อี พี เนี้ยนักลงทุนต้องสงสัยนะ ทำไมอยู่ดีๆมาสแกนหุ้นราคาต่ำกว่าเส้นสิบ
อา <chuckles>
ปกติจะ
เออ
คือขาขึ้นมันต้องใช้มากกว่าเนาะ
ใช่
อา
Buy Signal มันต้องแบบ เฮ้ย ตัดขึ้นเส้นค่าเฉลี่ยเออ
ใช่ๆอันนี้เรา เรา เราถึงพยายามเน้นให้ ให้ดูกราฟด้วยเนาะอา
ครับ เออ แต่ก็อย่างที่บอกไปคือไม่ใช่ว่าเรา เอ่อ เขาเรียกแนะนำในการซื้อทันที
ถูกต้องครับ
คือมันต้องมีกลยุทธ์ด้วยเออ
ใช่
พวกนี้มันเป็น watch list ที่เราได้ไปติดตามแล้วก็วางกลยุทธ์ว่าจะซื้อจุดไหนใช้
อา
timing อะไรเออ
ถูกต้อง
นะครับ อ่ะ แต่อีกตัวหนึ่งดูมิ้นท์กันก่อนไหมพี่อ่า
ได้ครับผม
มิ้นท์นะครับเราก็
แต่ทรงกราฟก็จะคล้าย
แตะเข้าไป
ๆ กัน
โอเค แล้วก็คลิกที่ panel ด้านบน
อา
โอ้โห อันนี้เหมือน
เหมือน
เออคล้ายๆ
คล้าย ๆแหละ เออ ก็คือขึ้นแต่ย่อลง
ใช่ อืม
อะแล้วย่อแล้วก็ไม่หลุด ส อ่า ตัวแดง ๆ ด้านบนเห็นไหม
อ่า
อ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเอง
ใช่ ยี่สิบแปด
ครับผม
อ่า ราคาตอนนี้ ยี่สิบเก้า เหมือนตอนนี้เหมือน <tsk> consolidate อยู่
ค่อยๆ ค่อย ๆ เนาะเออแต่ว่ายังไม่ยอมเบรกขึ้นไป
เออเหมือน ใช่ รอ
นะครับ
รอเวลาเลือกข้างแล้วกัน
<chuckles>
<laughs> ว่าจะเลือกขึ้นหรือเลือกลงต่อไปนะครับ
อะไม่ให้เสียเวลารอดูอีกตัวหนึ่งนะที
อ่า ครับ
ยู อ่า ลองดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้พยายามให้ดูกราฟเยอะ ๆ เนาะ ไปได้นักลงทุนจะได้เข้าใจ
ครับ อ่ะ ที ยู ก็เหมือนเดิมคลิกเข้าไปนะครับ
คอนเซปต์
อ่ะ แล้วก็เปิดชาร์ต
อา เหมือนกันนะครับ คือขึ้นแล้วย่อเห็นไหมครับ
อืม เออ
ขึ้นแล้วย่อนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีจังหวะของการเด้งขึ้น แต่ว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไรนะครับ เนื่องจากราคาเนี่ย
อืม
อ่า หลุด หลุดตัวเส้น
<coughs>
ห้าสิบ วันลงมานะครับ
อืม
อา
อาจจะต้องรอไปเบรกแล้วก็ยืนให้ได้ก่อนหรืออะไรพวกนั้นไป
อารอให้ยืนนิดหนึ่งครับผม
นะครับ แต่สังเกตเนี่ย โอ้โห เส้นค่าเฉลี่ย ห้า วัน สิบ วัน ห้าสิบ วันเนี่ย จะเขาเรียกว่าแทบจะรวมกันเลย <chuckles> อยู่ในแนวเดียวกัน
อยู่อยู่ในแนวเดียวกัน อาครับผม
นะครับ อ่ะ พวกนี้ก็เป็นแนวคิดแล้วกันเอ่อเป็นการแชร์ไอเดียนะครับ
อาแนวคิด
ไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกฟันธง
ไม่ได้ฟันธงว่าตัวนี้ต้องขึ้นนู่นนี่นั่นนะ
เออ
แต่ว่า
ใช่นะครับ
มาแนะนำว่า เออ ถ้าใครอยาก โอ้โฮขึ้นมาเซ็ต
อืม
พันห้าร้อย ฉันอยากจะหาหุ้น
อืม
Laggard
ใช่
อะ มันหาด้วยวิธีนี้ได้ แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขอีกนิดหนึ่งว่าเราต้องเข้าไปดู
เออ
อ่าตัว
อืม
ทรงกราฟเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ นะครับ แล้วก็ดูเอ่อภาพ outlook ของ earning ด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันใกล้ถึง timing สำคัญแล้ว
ถูกต้องเลย
ที่จะประกาศออกมาเนี่ย
อืมใช่ครับ
โอ้โห ช่วงนี้ถ้าเอ่อหุ้นตัวไหน preview อะไรออกมาไม่ดี เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อน
อา ถูกต้องครับ
อ่าอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ อ่ะ โอเค ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆในสัปดาห์นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีกันนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง
มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ bar เอ็ม เอ็ม ด้านล่างตรงนี้ มันย่อมาจาก Money Management